มาแล้วฟังกันด่วนๆเลยนะคะกำหนดการและเงื่อนไขลงทะเบียนรับเงิน 7,000 โครงการเราชนะ ใครอยู่กลุ่มไหน ต้องลงทะเบียนวันไหนอย่างไรบ้าง วันนี้ทันข่าวเล่าเรื่องก็เอามาฝากทุกคนนะคะเอาไปฟังอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็มีกำหนดการลงทะเบียนแล้วก็เงื่อนไขโครงการเราชนะนะคะ จากสถานีข่าวกระทรวงการคลังนะคะ โดยได้แบ่งตารางออกมาให้ทุกคนได้ดูดังนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มที่อยู่ในบัตรคนจนนะคะ มีบัตรคนจนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือจะอาชีพอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตราใดก็แล้วแต่ แต่มีบัตรคนจน ทุกคนก็จะได้รับสิทธิ์นี้นะคะ บัตรคนจนก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มย่อยๆนะคะ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ได้รับเงินอยู่ 200 บาทต่อเดือนนะคะ จะได้รับ วงเงินซื้อของในครั้งนี้นะคะ 700 บาทต่อสัปดาห์ โดยเริ่มโอนนะคะ เข้าบัตรคนจนวันที่ 5 กุมภาพันธ์เป็นวันแรก ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้ 300 ก็จะได้สัปดาห์ละ 675 บาท เริ่มโอนเข้าบัตรคนจนวันแรกวันที่ 5 กุมภาและหลังจากวันที่ 5 กุมภาวงเงินก็จะเข้าบัตรทุกๆวันศุกร์ไปจนครบ ตามวงเงินที่โครงการเราชนะให้ นั่นก็คือวันที่ 12 กุมภา 19 กุมภา 25 กุมภา ส่วนในเดือนมีนาก็จะเข้าวันที่ 5 วันที่ 12 วันที่ 19 และวันที่ 16 มีนาคม ก็เป็นอันครบตามโครงการเราชนะ เงินที่ได้ในบัตรคนจนสามารถนำไปรูดซื้อสินค้าได้ที่ร้านธงฟ้า และเงินที่ได้รับจากโครงการเราชนะก็สามารถทบยอดไปใช้ได้นะคะ ใช้กันได้ยาวๆถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะ ใครจะทบไปเป็นก้อนแล้วค่อยไปซื้อของก็ได้นะคะ ในกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่มีฐานข้อมูลอยู่ในกลุ่มที่ใช้แอปเป๋าตังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากโครงการคนละครึ่ง หรือโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ในกลุ่มนี้คนที่มีแอปเป๋าตังและอยู่ใน 2 โครงการนี้ จะต้องผ่านการคัดกรองคุณสมบัติก่อน โดยในวันที่ 5 กุมภานะคะ จะเริ่มตรวจสอบว่าเราได้รับสิทธิ์หรือเปล่านะคะ ในวันที่ 5 กุมภาก็เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์กันได้ที่ www.raochana.com นะคะ และถ้าผ่านการพิจารณาและได้รับ วงเงินนะคะ วงเงินจะเข้าครั้งแรก เข้าในแอปเป๋าตังนะคะ ครั้งแรกในวันที่ 18 กุมภาโดยจะได้รับครั้งแรกเนี่ย 2,000 บาทนะคะ และพฤหัสถัดไปทุกๆวันพฤหัสก็จะได้รับ พฤหัสละ 1,000 บาทนะคะโดยจะเข้าอีกครั้งวันที่ 25 กุมภา ต่อไปก็จะเป็นวันที่ 4 มีนา 11 มีนา 18 มีนา และ 25 มีนา เป็นวันสุดท้าย ครบตามวงเงินที่โครงการเราชนะได้กำหนดให้เช่นเดียวกันนะคะจะได้รับวงเงินผ่านแอปเป๋าตังสามารถไปสแกนซื้อของได้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะและร้านค้าที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งก็สามารถ นำวงเงินนี้ไปใช้กับร้านค้าคนละครึ่งได้ด้วยโดยไม่ต้องเติมเงินของเราเข้าไปนะคะเฉพาะในส่วนของเงินจากโครงการเราชนะไม่ต้องโอนเงินของเราเข้าไปนะคะและเก็บสะสมได้ แต่ต้องใช้ให้หมดภายในวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะและกลุ่มสุดท้ายนะคะคือกลุ่มที่นอกเหนือจาก2กลุ่มที่กล่าวไปตอนแรกนะคะ นอกเหนือจากที่มีบัตรคนจนนอกเหนือจากที่อยู่ในกลุ่มฐานข้อมูลแอปเป๋าตัง นอกจากนั้นนะคะก็ให้ลงทะเบียนที่เว็บไซต์ www.raochana.com โดยจะเริ่มลงทะเบียนในวันที่ 29 มกราคมนี้ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะเข้าไปกรอกข้อมูลลงทะเบียนกันได้และในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะก็จะ เริ่ม การตรวจสอบนะคะการได้รับสิทธิ์เข้าไปตรวจสอบกันได้เลยนะคะตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ว่าเราได้รับสิทธิ์หรือยัง ถ้าได้รับสิทธิ์แล้วก็ให้โหลดแอปเป๋าตังนะคะมายืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังได้เลยเมื่อยืนยันตัวตนแล้วนะคะเงิน ก็จะเข้าแอปเป๋าตังในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ครั้งแรก 2,000 บาทนะคะและในสัปดาห์ต่อไปทุกวันพฤหัสคือวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะวันที่ 4 มีนา 11 มีนา 18 มีนาและ 25 มีนาจนครบตามวงเงินที่โครงการเราชนะได้ระบุไว้นะคะสะสมได้ใช้ได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมเลยนะคะโดยรวมง่ายๆนะคะก็คือโครงการเราชนะเนี่ยเริ่ม
สรุป
วันที่ 29 มกรานะคะสำหรับกลุ่มที่ไม่ได้มีบัตรคนจน กลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในโครงการคนละครึ่ง และโครงการเราเที่ยวด้วยกัน และเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติตามที่รัฐบาลกำหนดให้เป็นผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการได้นะคะ 29 มกรานี้ไปลงทะเบียนนะคะต้องไปลงทะเบียนและก็รอผลการพิจารณานะคะวันนี้ทันข่าวเล่าเรื่องก็นำข้อมูลตรงนี้นะคะมาฝากทุกคน ฟังแล้วนะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปนี้แบ่งปันให้คนอื่นได้ฟังด้วยกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ